เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องสัตว์กันก่อนท่าทางของสัตว์อ่ะท่าแรกท่ากระต่ายค่ะทำไงเอ่ย วันนี้ครูใส่เสื้อสีขาวเหมือนกระต่ายเลย กระต่ายทำยังไงจ๊ะ ที่ถูกต้องก็คือชูสองนิ้วที่บนหัวศีรษะของเรานั่นเองใครทำแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ใครทำแบบนี้ ก็ยังไม่ถูกต้องนะต้องแบบนี้ค่ะเห็นไหมอ่าทุกคนลองทำเก่งมากพอแล้วแค่นี้ท่าสัตว์เนาะต่อไปทบทวนที่ ง่ายกว่านั้นอีก นาฏยศัพท์นาฏยศัพท์แปลว่าอะไรจำได้ไหมคะ นาฏยศัพท์แปลว่าการแสดงท่าทางทางนาฏศิลป์เป็นการฝึกเบื้องต้นอ่าท่าแรกที่ปิ๊กเคยสอนทุกคนหาพื้นที่หน่อย ตั้งวงล่าง อ่ะเห็นตัวหัวครูหายไปแล้ว ตั้งวงล่างแบบนี้ค่ะอ่ะทบทวนหน่อยจ้า เอาให้เห็นตัวตั้งวงล่างก็คือตั้งมือระดับเอวแบบนี้นะ ต่อไปเราจะทบทวนอะไรที่ยังไม่ทบทวนภาษาท่า ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ซึ่งเราสอบไปแล้วมีท่าอะไรบ้างนะจำได้ไหม ท่าแรกคุณครูหาที่ยืนก่อนค่ะท่าฉันจำได้ไหม จีบหงายที่อกค่ะเหมือนที่เมื่อกี้ที่เราซ้อมจีบหงายมา ต่อไปเราจะเอาท่าทั้งสามอย่างนี้ตั้งแต่ ท่าสัตว์ ท่านาฏยศัพท์ภาษาท่ามารวมกันมาแสดงท่าทางประกอบเพลงที่คุณครูจะสอนวันนี้นะชื่อเพลงที่สอนวันนี้คือเพลงลาวต่อนก เดี๋ยวครูจะเปิด PowerPoint ให้ดู ถ้าใครไม่เห็น PowerPoint บอกคุณครูด้วยนะ อ่ะดู PowerPoint ก่อน เรียนนาฏศิลป์กันค่ะมีคนวาดหัวใจให้คุณครู อย่าไม่ต้องวาดนะลูกนะอ่าโอเค วันนี้เราจะเรียนเรื่องการแสดงท่าทางประกอบเพลงลาวต่อนกนะคะอ่ามาดูกัน
เอาต่อนกเหรอ
เพลงลาวต่อนกนั่นเองแสดงว่าต้องมีท่ากบแน่เลยเห็นคุณครูทำท่ากบไหม ต้นข้าวในนา พลิ้วพลายไปตามสายลม ดังนั้นเนี่ยเพลงนี้ต้องพูดถึงต้นข้าวแน่ๆเลยใช่ไหมคะต้นข้าวอยู่ในทุ่งนานะพลิ้วพลายคำว่าพลิ้วพลายเนี่ยคำว่าพลิ้วต้องใช้ลอลิงนะคะเด็กๆจำไว้ก่อนพลิ้วพลายไปตามสายลมแปลว่าต้นข้าวเนี่ย กำลัง โดนลมพัดอยู่นะคะ คำศัพท์ที่น่าสนใจที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือพลิ้วพลายหมายถึงการเคลื่อนไหวของต้นข้าวมีใครไม่เคยเห็นต้นข้าวบ้างนี่คุณครูมีภาพให้ดูนิดนึงนะคะ ยามพบแปลว่าดวงอาทิตย์หรือตะวันเรียกได้หลายอย่างทั้งดวงอาทิตย์ก็แปลว่า ดวงอาทิตย์ตะวันก็ได้ แบบนี้ก็จะตรงตกดินนะคะ ต่อไปเริงร่าแปลว่ามีความสุข เห็นไหมเด็กๆกำลังยิ้มอยู่ แล้วก็ท่ายิ้มของเราที่ภาษาท่าก็ท่ายิ้มก็แปลว่ามีความสุขเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าทุกคนจะรำได้หรือเปล่า เพราะว่าคุณครูเนี่ยได้ทำคลิปลง YouTube ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่า YouTube ต้องพิมพ์ว่าไงบ้าง เดี๋ยวครูจะโชว์ให้ดูก่อนนะอ่ะทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ฝึกใน YouTube ก็คือเปิดออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวครูเปิดให้ดูก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ เรียนนาฏศิลป์ไทยกับครูจุฬาลักษณ์กันนะคะ เด็กๆคะวันนี้เนี่ยคุณครูได้มายืนท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็ลมเย็นสบายดีมากๆเลยค่ะ เด็กๆชอบไหมคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะชวนเด็กๆนะคะ ไปฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงลาวต่อนกกันค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะผู้ประพันธ์เนื้อร้องและทำนองค่ะ ก็คือคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงนั่นเองนะคะ ไปฝึกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ต้นข้าวในนาพลิ้วพรายไปตามสายลม ชูช่อหน้าชมชวนฟ้อนรำทำกิริยา กระโดดไปมา เริงราดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามพลบ เราเข้าหลบอยู่ในทุ่งนา ต้นข้าวในนาพลิ้วพรายไปตามสายลม ชูช่อหน้าชมชวนฟ้อนรำทำกิริยา กระโดดไปมา เริงราดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามพลบเราเข้าหลบอยู่ในทุ่งนา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สามารถปฏิบัติท่ารำตามคุณครูได้ไหมคะ และในเพลงนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์ที่ชวนรู้กันค่ะ คำแรกนะคะคำว่าพริ้วพรายค่ะ พริ้วพรายแปลว่าอะไรคะ พริ้วพรายก็แปลว่า ขณะที่ลมกำลังพัดต้นข้าวในนาค่ะ คำที่สองค่ะคำอะไรดีนะ คำว่าเริงร่าค่ะ เริงร่าแปลว่า เรากำลังมีความสุขค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะคำว่ายามพรบค่ะ ยามพรบก็หมายถึงเวลาที่พระอาทิตย์นะคะกำลังจะตกดินค่ะ เป็นเวลาที่ใกล้ค่ำนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ก็โอ้ยดูพระอาทิตย์ก็ ใกล้ค่ำจริงแล้วค่ะกำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วคุณครูต้องรีบกลับก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก็สามารถไปเปิดดูได้นะคะ ไปเปิดดูได้เลยใน YouTube หนูสามารถฝึกรำบ่อยๆได้เลยนะ อ่ะคราวนี้เรามาฝึกทีละท่ากันดีกว่า ต้นข้าวในนาคือจับเอว มือขวาจับเอวค่ะ อ่า แล้วก็มือซ้ายทำมือชี้ แล้วก็วาดมือออกไปอ่ะลองทำดูก่อนเอาเราค่อยไปฝึกเองที่บ้านได้นะคะ ต้นข้าวชี้ตรงพื้นเลย ต้นข้าวในนาก็วาดมือออกไป อ่า เก่งมากค่ะ ทำที่เราทำได้ก่อนเนาะ ต้นข้าวในนา ต่อไปพลิ้วพลายใช่ไหมคะ ทำท่าเหมือนแบบต้นข้าวกำลังโดนลมพัดอยู่พลิ้วพลายอ่าคุณครู ให้เห็นมือนะ เราเรียนไปแล้วจิบคว่ำใช่ไหมอ่าพลิ้วพลายไปตามสายลม เก่งมากค่ะ
หลังเปิด
ดังนั้นงานวันนี้คือทบทวนให้หนูไปฝึกรำเพลงลาวต่อนกตามคลิปใน
ก่อนเปิด
YouTube ก็ได้ ถ้าเผื่อจำไม่ได้นะคะ แล้วก็อัดคลิปสวยๆมาส่งคุณครู
ต้นข้าวในนา พลิ้วพลายไปตามสายลม ชู ช่อหน้าชม ชวนฟ้อนรำทำกิริยา กระโดดไป มา เริงร่าดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามพลบ เราเข้าหลบอยู่ในทุ่งนา ต้นข้าวในนา พลิ้วพรายไปตามสายลม ชูช่อหน้าชม ชวนฟ้อนรำทำกิริยา กระโดดไปมา ร้าวราดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามพลบเราเข้าหลบอยู่ในทุ่งนา ต้นข้าวในนาพลิ้วพรายไปตามสายลม ชูช่อหน้าชม ชวนฟ้อนรำทำกิริยา กระโดดไปมา ร้าวราดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามพลบ เราเข้าหลบอยู่ในทุ่งนา
งั้นวันนี้เราจะจบกันแค่นี้ก่อนนะ
เหงื่อใจเหมือนเพื่อนๆแล้ว
อย่าลืมว่าวันนี้เพลงลาวต่อนกเนี่ยประกอบไปด้วยท่าทางของสัตว์แล้วก็ใช้ใช้ท่ากบใช่ไหม ใช้ภาษาท่าด้วย ใช้หน้าตีศัพท์ด้วยเพลงนี้รวมทั้งสามอย่างที่เราเรียนมาเลยดังนั้นต้องตั้งใจนะคะ มีคะแนนให้ด้วยนะอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดู โอเค วันนี้ทั้งหมด เตรียมตัวทำความเคารพค่ะประนมมือสวยที่อก อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ อ่าทำความเคารพก้มศีรษะลงก่อนค่ะ
ค่ะคุณ
อ่
ขอบคุณ
ขอบ
า
ค่ะ
ค่ะ
คุ
โอเค
ณคร
สวัสดีค่ะ
ูขอบพระคุณค่ะคุณครูบ๊ายบาย
เจอกันคราวหน้านะคะบ๊ายบาย